สวัสดีครับ ท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับผม
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันในเรื่องของการแปลงค่านะครับ จากจำนวนเต็มนะครับไปสู่ string นะครับและก็การแปลงค่านะครับจาก string นะครับไปสู่จำนวนเต็มนะครับ ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ในโลกของการทำงานจริงๆนะครับเรามีความจำเป็นนะครับที่จะต้องมีการส่ง เปลี่ยนถ่ายค่านะครับจาก ฟังก์ชันหนึ่งนะครับไปยังอีกฟังก์ชันหนึ่งหรือเป็นการส่งค่าจากโปรแกรมเรานะครับไปยังสู่อีกหนึ่งโปรแกรมหนึ่งซึ่งเป็นอีก โมดูลหนึ่งนะครับ โมดูลที่หมายความว่าอย่างตอนนี้ผมตั้งว่า Simple 1นะครับก็คือ 1 โมดูล Simple 2 ในอนาคตก็อาจจะมีขึ้นมาตรงนี้นะครับก็เป็นอีก 1 โมดูลนะครับทีนี้เราส่งค่าจากโมดูลนี้นะครับในโมดูล Simple 1 ไปให้กับ Simple 2 นะครับ หรือเราต้องการที่จะส่งค่าภายในตัวของเราเองซึ่งในอนาคตเราอาจจะมีการเขียนฟังก์ชันเพิ่มเข้าไปในนี้นะครับในฟังก์ชันเพิ่มเหล่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยครับ ในฟังก์ชันเหล่านั้นถ้าเกิดเขาต้องการค่าที่ไม่ได้เป็น string ล่ะครับ แต่เขาต้องการค่าที่เป็น integer นะครับเราจะทำอย่างไรครับ เราก็จะต้องทำการแปลงค่า string เหล่านี้นะครับให้เป็นค่า integer นะครับ string นะครับก็คืออักขระต่างๆนานานะครับ A B C D E F G นะครับรวมไปถึง อย่างนี้ด้วยนะครับคือเขาไม่ได้มองนะครับในโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับเขาไม่ได้มองว่าเลข 10 แบบนี้ก็คือเลข 10 แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการที่เรา assign ตัวเลขอย่างนี้นะครับโดยใช้ quote 2 quote หรือ quote 1 quote แบบนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่าเรากำลังจะส่งค่า string เข้าไปยัง การกำหนดค่า string ให้กับตัวแปรตัวแปรนี้นะครับ ขออนุญาตเสริมสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของ การ ประกาศตัวแปรนะครับถ้าเกิดว่านะครับ อันนี้เป็นความชอบของตัวผมเองนะครับก็คือผมต้องการที่จะให้โปรแกรมนั้นอ่านง่ายๆนะครับแล้วก็เข้าใจและก็มาไล่โปรแกรมทีหลังนะครับ ก็มีความที่จะเรียกว่าดูตรง บริเวณไหนของโปรแกรมแล้วก็จะเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ คือผมก็จะประกาศว่า s ก็คือตัวแปรเป็น string นะครับผมก็เอา type ของตัวแปรชนิดนั้นขึ้นก่อนนะครับเสร็จแล้วผมก็ underscore นะครับแล้วตามด้วยชื่อตัวแปรเหล่านั้นนะครับก็ผมก็ตั้งง่ายๆว่าเป็น str ซึ่งย่อมาจากคำว่า string นะครับแล้วก็บอกว่าเป็น string ตัวที่ 1 ของผมนะครับ ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับก็เป็นแค่การประกาศตัวแปรนะครับว่าตัวแปร string 1นะครับก็มีค่าเท่ากับ เลข 10 นะครับ ที่เป็นอักขระนะครับ ใช้ quote เดียวหรือ 2 quote ก็รันได้นะครับ ไม่ได้ error นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรันให้ดูสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ไม่ได้ error end program ไปเลยนะครับ ไม่ได้ error นะครับ ถามว่านะครับทำไมถึง end program ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตรันให้ดูอีกทีนะครับ รันได้ทั้งคู่นะครับ ถามว่าทำไมถึงเขียนว่า end program ครับ ไม่เข้าไปทำเนี่ยครับเห็นไหมครับ ถ้าเรายังจำในบทก่อนหน้านี้ได้นะครับ ที่ผมสอนในเรื่องของif นะครับ ก็คือ if ก็จะเช็คนะครับว่า string 10 นะครับ ผมใช้คำว่า string นะครับ 10 มีค่าเท่ากับ 10 ที่เป็นตัวเลขหรือไม่นะครับ ก็ไม่ได้เท่ากันนะครับ เพราะว่าอักขระ 10 กับเลข 10 มีค่าใน ASCII นะครับ ขออนุญาตทบทวนในเรื่องของ ASCII นิดนึงนะครับ ไม่ลงไปว่าค่าของ ASCII 10 นั่นคืออะไรนะครับ ก็ไปเปิดตารางกันเอาเองครับ ก็ไม่ได้มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ ทีนี้ เมื่อมันเอามาเช็คกันแบบนี้นะครับ ก็มันก็ไม่เท่ากันก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าปกตินะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการนะครับ convert ตัวนี้นะครับ เจ้า string ตัวนี้นะครับ ให้เป็นเลข 10 ซะนะครับ วิธีการก็ง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ผมก็อาจจะใช้วิธีการที่เรียกว่า เอาตัว string ตัวเดิม ถ้าเกิดว่าผมขี้เกียจประกาศตัวแปรใหม่ขึ้นมานะครับ และก็ convert มันซะเลยนะครับ ให้เป็น string นะครับให้เป็น integer นะครับ โดยใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า int นะครับ int นะครับเป็นฟังก์ชันในการ convert ค่านะครับ จากตัวแปร string เหล่านี้นะครับ ให้เป็นตัวแปรชนิด integer นะครับ ก็ เวลาเราจะ convert ค่าอะไรนะครับ เราก็ใส่ค่านั้นลงไปนะครับ เข้าไปในฟังก์ชัน integer นะครับ แค่นี้เท่านั้นเองนะครับ มันก็จะกลายเป็น ค่า ชนิดของ integer แล้วนะครับ คอยดูจับตาดูให้ดีนะครับเอาแล้วครับ เพื่อเรา convert แล้วนะครับ integer นะครับ convert ไปให้กับตัวแปรใหม่นะครับ เอาค่าใหม่ให้กับมันแล้วนะครับ ปัดค่าก่อนหน้านี้คือตัวเลข 10 นะครับ อักษร 10 นะครับ พอเรา convert เสร็จปุ๊บ ก็จะได้ค่า 10 กลับมา เมื่อค่า 10 เท่ากับค่า 10ไหมมันก็เท่ากันนะครับ ก็เลยเป็นคำว่า str เท่ากับ 10 นะครับ เพื่อความที่เราจะ เห็นค่า ข้างในของมันจริงๆนะครับ ผมขออนุญาตสอดแทรกเนื้อหาตรงนี้สักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ว่า เราจะโชว์ บางสิ่งบางอย่างให้เพื่อนให้เห็นกันนะครับ ผมขออนุญาตปริ้นค่า จำนวน type ของมันจริงๆ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ผมขออนุญาตนะครับ ผมปริ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ string นะครับ แล้วผมก็ใช้คำว่า type นะครับ จะได้รู้ว่ามันคือ type ของตัวนี้คืออะไรนะครับนะฮะเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ ใช้ฟังก์ชันว่า type นะครับ เพื่ออ่านค่านะครับของเจ้า string ตัวนี้ออกมานะครับ ฟังก์ชัน type ที่เขามี การ return ว่า type จริงๆ ของตัวนี้คืออะไรออกมาให้เราเห็นนะครับว่า เขา ปัจจุบันเนี่ยมันคือ type อะไรนะครับเราจะได้เห็นกันชัดๆนะครับปุ้งปุ้งปุ้งนะครับโอเคครับ ขออนุญาตเลื่อนตรงนี้ช้าๆครับอย่าหลุด <laughs> โอเคครับ ก่อนที่ เรากำหนดตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็พิมพ์ออกมานะครับว่า string ตัวนี้นะครับ เป็น class string นะครับ แต่พอเรา convert เสร็จแล้วนะครับแล้วผมสั่งพิมพ์อีกทีหนึ่งนะครับ มันจะได้คลาสที่เป็น int นะครับหรือ integer นะครับ และก็เข้าไปในการทำงานของ if แล้วก็ได้ตัวนี้ออกมา และก็จบโปรแกรมไปนะครับ ขออนุญาตหายใจนิดนึงนะครับ ต่อนะครับ ทีนี้นะครับ ผมเพิ่มตรงนี้เข้าไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับว่าในการ convert นะครับ ไปเป็นค่า integer นะครับ ในฟังก์ชันของ int นะครับ ในการ convert ฟังก์ชันของ int นะครับ เขาสามารถกำหนด ฐานของตัวเลขได้นะครับ ว่าเราต้องการจะ convert เป็นเลขฐานอะไรนะครับ ซึ่งการกำหนดเลข การกำหนดฐานเลขนะครับ ก็จะมี2 8 16 32 ประมาณนั้นนะครับ ก็รายละเอียดที่เราใช้กันจริงๆแล้ว ในเลข การ convert int นะครับ ที่เราใช้กันจริงๆแล้ว เราก็ต้องการที่จะ convert เป็นเลขฐาน 10 ก็เท่านั้นนะครับ เราก็จะไม่ได้ค่อยได้ใช้เลขฐานอื่นนะครับ แต่วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้เพื่อนๆเห็นกันนิดนึงนะครับว่า เมื่อเรา convert เป็นเลขฐานอื่นแล้วมันไม่ work นะครับ ซึ่ง มันจะมี bug บางอย่างเดี๋ยวผมจะอธิบายไปทีละส่วนนะครับ ซึ่ง ไม่ทราบว่าเป็น bug จริง ๆ หรือไม่นะครับ ส่วนตัวผมเองแล้วผม ลองเขียนโปรแกรมดูเมื่อ ก่อนหน้านี้ครับ ผมสังเกตได้ว่ามัน ไม่สามารถที่จะ convert ไปแบบ ถูกต้องตามที่เรา ต้องการได้นะครับ ทีนี้นะครับ ผมขออนุญาต convert นะครับ string ที่เป็นเลข 10 นะครับ เป็นเลขนะครับ ฐาน 8 นะครับ กับ เลขฐาน ทีนี้นะครับ ผมก็จะขออนุญาต convert นะครับ สัก 2 ฐานนะครับ เพื่อแสดงให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า ฟังก์ชัน เจ้า int เนี่ยครับสามารถที่จะ convert ได้นะครับ โดยกำหนด เลขฐานเหล่านั้นเข้าไปนะครับ ก็เลขที่เราฐานที่เราจะได้ก็จะใช้เลขฐาน 8 กับเลขฐาน 12 ฐานนะครับ ขออนุญาตรวบโปรแกรมสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ เพื่อให้ มี โปรแกรมนะครับ ข้างล่างนะครับใช้งานต่อได้นะครับ ผมก็จะขออนุญาต ประกาศค่านะครับว่าเป็น int นะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันนะครับ ทีนี้นะครับผมขออนุญาต เริ่มกันอย่างนี้นะครับว่า ผมประกาศตัวแปรนะครับ str1 เท่ากับ 10 นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็สั่งให้มันเป็นคลาสออกมาดูนะครับว่าปัจจุบันนี้คลาสอะไรนะครับ ตัวแปร string 1นะครับก็คือ b type เท่ากับ string นะครับจากนั้นนะครับผม convert นะครับ string 1นะครับให้เป็น เลขฐาน 10 โดยที่ยังไม่ระบุค่าก่อนนะครับก็ convert ออกมาได้ถูกต้องนะครับก็เป็นฐาน 10 ออกมานะครับก็เป็น อันนี้นะครับผมเริ่มผิดผมพิมพ์ผิดไปนะ โอเคครับ โอเคผมต้องการพิมพ์ค่านะครับก็พิมพ์ค่าออกมาเป็น 10 นะครับก็ถูกต้องนะครับทีนี้ เรานะครับก็มาต่อกันนะครับว่า เราจะแปลงค่านะครับเป็นฐาน 8 นะครับเราก็ก๊อปครับ ปุ๊นะฮะก็ ถูก 8 นะครับ เราก็ส่ง string ตัวเดิมเข้าไปนะครับแต่เราย้ายตัวแปรนะครับไปเก็บที่ตรงนี้แทนนะครับเพื่อจะได้ใช้ตัวแปร string ได้ต่อนะครับเราไม่ยุ่งกับโปรแกรมของคนอื่นนะครับบางทีเวลาเราเขียนโปรแกรม เราไม่รู้ว่าข้างล่างเขาทำอะไรกับ string 1ไว้นะครับเราก็ควรที่จะ สร้างตัวแปรของเราขึ้นมาเองนะครับเมื่อจะมารองรับตรงส่วนนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมก็แก้โปรแกรมสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ เราก็ลืมนะครับว่าเราจะต้องกำหนดเป็นเลขฐาน 8 ครับเราก็เติมคำว่า base เท่ากับ 8 เข้าไปนะครับ ก็เพลินฮะ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ เราก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะครับ เราก็สามารถระบุฐานลงไป ซึ่งคำว่า base ฐาน 8 นี้นะครับ ก็ จะเป็นพารามิเตอร์อีกพารามิเตอร์หนึ่งที่เราส่งเข้าไปใน int นะครับ ถ้าเกิดเจ้า int เนี่ยเราไม่ส่งอะไรไปเลยนะครับ เขาจะ return ค่านะครับ ถ้าเราไม่ส่งพารามิเตอร์ว่าเป็นฐานอะไรเข้าไปนะครับ เขาจะ return ค่าเป็นเลขฐาน 10 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า int นะครับ ขออนุญาตเสริมตรงนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ส่งค่า argument อะไรไปเลย เรียก int เปล่าๆเฉยๆอย่างนี้เขาก็เรียกได้นะครับ แต่ว่าเขาจะ return ค่าเป็น0ออกมาให้นะครับ มันจะได้0ออกมานะครับ สังเกตนะครับ นี้ซึ่งเป็นประดับความรู้เอาไว้นะครับสำหรับคนที่จะ ล้วงลึกล้วงตับล้วงไตล้วงไส้ล้วงพุงไปนะครับ ก็ให้รู้ไว้นะครับว่าเขามีอย่างนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราโชว์ให้เห็นก็ได้ครับว่ามันเป็น default มันคือ 10 นะครับ แล้วเราก็เติมตรงนี้ไปนะครับว่าเป็น 10 ค่าก็จะได้เท่ากันนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราสังเกตนะครับ ดีๆเลยนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่านะครับ ตามเลข การคำนวณเลขฐานนะครับ ถ้าเราเคยเรียนเลขฐานกันมาใช่ไหมเราก็จะเห็นว่า จริงๆแล้วเนี่ย โปรแกรมเนี้ย ผมมีความต้องการที่จะเปลี่ยน ค่า 10 นะครับ ให้มาเป็น เลขฐาน 8 ซึ่ง ผมขออนุญาตเปิดโปรแกรม Calculator ซึ่งเป็นโปรแกรมปกติอยู่ใน Windows ธรรมดานะครับ ของผมใช้ Windows 10 นะครับ เมื่อกดโปรแกรม Calculator ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนโหมดตรงนี้นะครับ เป็นโหมดโปรแกรมเมอร์นะครับ ซึ่งข้างๆตรงนี้นะครับ ปัจจุบันนี้เราใช้เลขฐาน 10 อยู่นะครับ คือพอเรากด 10 เข้าไปใช่ไหมฮะสิ่งที่เราคาดหวัง อย่างถ้าเกิดเราดูในโปรแกรมนี้นะครับ สิ่งที่เราคาดหวังว่าเราจะได้เลขฐาน 16 นะครับ ก็คือ A ถูกต้องนะครับ เลขฐาน 10 ก็คือเลข 10 นะครับ เลขฐาน 2 ก็คือ 1010 นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดเราคำนวณเป็นก็คือ 8421 นะครับ ทีนี้เลขฐาน 8 นะครับ เราก็ใช้สูตรในการคำนวณกลับมานะครับ ก็เลข 2 ตัวครับ อะไรก็ว่าไปนะครับ นี่ไม่อธิบายนะครับ ไปดูวิชาคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์เอานะครับ ทีนี้นะครับ เราก็เล่นง่ายๆอย่างเงี้ยครับ ใช้โปรแกรม Calculator มากำหนดดูเลยครับ มันก็ควรที่จะได้ 1 2 นะครับ แต่ว่ามันได้ 8 นะครับ ถ้าเราสังเกตว่ามันได้ 8 นะครับ มันไม่ได้ 1 2 คือจริงๆแล้วเนี่ย คือผมไม่เข้าใจ อาจจะไม่เข้าใจตรงกับทาง compiler เขาทำนะครับ แต่ว่าในส่วนตัวเนี่ยผม อยากได้แบบนี้ครับก็คือผมอยากได้ว่า ผมกรอก 10 เข้าไปเงี้ย เป็น string แล้วก็ให้มันคำนวณ แต่นี้เขาอาจจะบอกเป็นตัวเลขแล้วก็ไม่รู้นะฮะ ในโปรแกรม calculator ก็อาจจะบอกเป็นตัวเลข แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเกิด user เนี่ยเขาส่ง pass มา 10 เนี่ย แล้วก็เสร็จเนี่ย ก็ไปทำการ convert something บางอย่างออกมา มันก็ควรจะได้ 1 2 แต่ปัจจุบันนี้เขาได้แค่ 8 ซึ่ง มองว่าถามว่าผิดจากความต้องการของผมไหมมันก็ผิดนะฮะ แต่อาจจะถูกตาม logic ของเขาก็ว่าไปนะครับ นี่นะครับ มาดูข้อจำกัดสักนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมไปลองไล่โปรแกรมมานะครับ กับฟังก์ชัน int ฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชัน int ฟังก์ชันนี้นะครับ เขาสังเกตนะครับว่าเขา return ค่าเป็น class integer นะครับ เนื่องจากฟังก์ชัน int นี้เขา return ค่าเป็น class integer นะครับ หรือว่าเลขจำนวนเต็มนะครับ ดังนั้นนะครับ ก็แสดงว่านะครับ ก็แสดงว่าจะเป็นบั๊กหรือไม่นะครับ ว่าจะเป็นบั๊กหรือไม่นะครับ ว่า เมื่อ ทำการ convert เสร็จแล้วเนี่ย มัน ก็ ไปแปลงบางอย่างออกมาแล้วก็คืนค่ามาเป็นinteger มาให้เรานะครับ ซึ่งอันนี้ก็บอกไว้เป็นแค่ ส่วนหนึ่งสำหรับคนที่จะ convert ไปเป็นเลขฐานอื่นๆนะครับ ก็อาจจะมองว่ามันไม่ สมบูรณ์แบบนะครับ ก็ให้ระวังตรงนี้ไว้นะครับ ก็เดี๋ยว เรานะครับ จะเอาความรู้นะครับในการ convert นะครับ ตัวแปร int นะครับ ไปใช้เล่นกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเราโพสต์กันไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ ฟังก์ชัน int นะครับ เพื่อแปลง ตัวแปรชนิด string นะครับ ไปเป็นตัวแปรชนิด integer นะครับ เพื่อสำหรับการส่งต่อข้อมูลนะครับ ไปยังฟังก์ชันอื่นๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคลิปนี้นะครับ ผมจะลืมนะครับ ในเรื่องของเกี่ยวกับการเปลี่ยน ตัวเลขนะครับชนิดตัวแปรที่เป็น integer ครับ กลับมาเป็น string นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะสอดแทรกเข้าไปให้เพิ่มนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ